สวัสดีครับผู้ชมครับ ต้อนรับสู่รายการ mLOVEscene ครับ รายการสำหรับคนรักความบันเทิงในรูปแบบ unseen นะครับ ทางช่อง M Channel ช่องภาพยนตร์และความบันเทิงตลอด 24 ชั่วโมงนะฮะ รายการของเราครับจะพาคุณไปรู้ถึงประสบการณ์ สุขเศร้าเหงารักโหดฮามันดราม่านะครับของดาราศิลปินและเซเลบที่คุณชื่นชอบนะฮะ วันนี้ครับแขกรับเชิญของเรานะครับเป็นหนุ่มมือกีตาร์ วงพ็อปร็อกชื่อดังวงหนึ่ง มีเพลงดังมากมาย โห วงนี้นะครับรวมตัวกันมา 7-8 ปีแล้วนะฮะ ตอนนี้เขามีการเปลี่ยนชื่อวง มีการทำอะไรต่างๆเยอะแยะมากมาย แต่หนึ่งอย่างที่ไม่เคยเปลี่ยนเลยคือความรักในของเก่า ผู้ชายคนนี้นะครับชอบของเก่ามาก รถก็เป็นรถยนต์ทรงเก่า เสื้อผ้าก็เป็นเสื้อผ้าเก่า รองเท้าเก่า แต่ไม่รู้ว่าแฟนจะเป็นแฟนเก่าหรือเปล่า อันนี้ยังไม่รู้เดี๋ยวค่อยถามเขานะฮะ วันนี้เขาอยากให้พามาที่ที่มีของเก่าเยอะๆครับ เราพามาที่นี่ครับ ที่เจษฎาเทคนิคมิวเซียมนะครับ ก็เป็น museum ที่รวบรวมเอายานยนต์โบราณนะครับ มีทั้งรถยนต์สกูตเตอร์เฮลิคอปเตอร์ก็มี เรือก็มี มีหมดนะฮะ เดี๋ยวพาไปดูกันเต็มๆเลยที่นี่นะครับ อยู่ที่นครปฐมนะฮะ ไม่ไกลจากกรุงเทพครับคุณผู้ชมครับ วันนี้แขกรับเชิญที่จะมาดูของเก่าของเราจะเป็นใคร ไปเจอเขาเลยครับ
เธออย่าเพิ่งไปไหน ได้หรือเปล่า
และแขกรับเชิญของเราครับ คุณกราฟแบ็ควานิลา
โอ้โห สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นี่นะฮะ คุณกราฟในสมาชิกกับแบล็ควานิลานะครับวงนี้จริงๆแล้วมันกี่ปีแล้วนะ
ครับ ครับผม
นาน
โอ้ปีนี้ก็น่าจะเข้าปีที่ 8 แล้วมั้งครับ ปีที่
8 ปีกับแบล็ควานิลาจากชมจีมาจีทีมจีมาจีใช่ไหมอันนั้นแรก
7 ปีที่ 8 ใช่ ใช่อันนั้นแรกเลยครับ
ล่าสุดซิงเกิลย้ายค่ายด้วย ที่ชื่อว่า Yes Music ใช่ไหมฮะ
ถูกต้องครับผม อยู่ใน RS นี่แหละแต่ว่าชื่อ
นะครับ
Yes Music
ครับ
นะฮะ ก็ออกมาในค่ายก็จริงๆ
ในค่ายมีใครบ้าง
ก็มีศิลปินเยอะแยะเลยที่เราเคยเห็นหน้าหมดแล้วก็อย่างเช่นเกอรี่เบอรี่
ครับ ครับ
นะล้อโลม คาราเมลนะครับ คือบอยแบนด์เกิร์ลกรุ๊ปที่ไม่ได้อยู่ในกามิกาเซ่แล้วไม่ได้อยู่ในอาสยามเนี่ย
อยู่นี่หมด
ก็จะอยู่ ที่
B Mix D2B
อันนั้นเขาไม่ได้อยู่เลยไม่ได้อยู่ RS เลย
เอาไม่ได้อยู่เลยเอาไม่เกี่ยวเลย
<laughs> ออกไปแล้วนะฮะ
อย่างนี้นะฮะแต่ว่าล่าสุดก็ออกมาเป็นซิงเกิลแล้วก็ชื่ออัลบั้มด้วยใช่ไหม
ครับ ถูกต้องครับ
กรุงโรม
เป็นซิงเกิลใหม่ กับชื่อวงใหม่ จากเดิมเป็น
เรียกแบล็ควานิลาเป็นกรุงโรมเลย
White Vanilla
White Vanilla
ใช่
Black แล้วไปไว้ทีหนึ่ง
ถูกต้อง
แล้วตอนนี้
ตอนนี้ก็เป็นเพลงนะฮะ ออกมาซิงเกิลชื่อว่ากรุงโรม
กรุงโรม
นะครับผม คือที่ต้องบอกก่อนเลยว่าที่ต้องเปลี่ยนชื่อวงเนี่ย คือนอกจากว่ามันเป็นโปรเจกต์พิเศษครับ
เพราะว่า
เป็นเหมือนเป็น B-side
ยังไงฮะ
นะเพราะเหลือ 3 คนด้วยไง เป็นเหลือกราแบงค์โดมก็จะเป็นมือกลองที่เป็นแบบมือปืน
แล้วใครตีกลองอ่ะ backup
มาตีให้ เป็น 3 คนแล้วออกซิงเกิลกรุงโรมเนี่ย
ครับ
ก็เป็นอีกสไตล์หนึ่งของ Black Vanilla เลย ก็จะเป็นแบบกีตาร์เมื่อก่อนผมใช้แต่กีตาร์ไฟฟ้าตลอด
ตอนนี้
อัลบั้มนี้ก็จะเป็นกีตาร์อะคูสติก
โปร่ง
โปร่งนะฮะ
สวยๆ
วงคือแนวดนตรีก็จะสว่างขึ้นใสขึ้น เราเลยเปลี่ยนชื่อวงเป็น White Vanilla
White Vanilla กรุงโรม
สีขาว
White Vanilla กรุงโรม
ถูกต้อง กรุงโรม
อย่างนี้นะฮะนี่คือซิงเกิลล่าสุด
yes
แต่วันนี้เนี่ยอยากให้เราพามาที่เจษฎามิวเซียมนะฮะเพราะว่าที่นี่เนี่ยมีของวินเทจเยอะมากชอบของวินเทจเหรอฮะ
ครับ ถูกต้องครับ
มีแบบอะไรที่ชอบชอบชอบรถชอบกีตาร์กีตาร์วินเทจดีมาก
ครับ
หรือว่าเป็นแบบพวกของใช้อะไรชอบหมดเลยเหรอ
คือชอบหมดเลยครับ คือไม่ว่าจะเป็นอย่างที่บอกอย่างกีตาร์อย่างอะไรเป็น basic แล้วอันนั้นเครื่องมือทำมาหากิน
อืม
แต่อย่างถ้าเป็นเรื่องไลฟ์สไตล์เนี่ยก็
อย่างเช่น
รถ
รถวินเทจ
นะฮะเสื้อผ้าอย่างที่ของสะสมผมเลยนะ
ครับ อะไร
ก็จะเป็นแบบแผ่นเสียง
ไวนิลนะ
ไวนิล
ใหญ่ๆเลยนะ
แผ่นเสียงใช่แผ่นเสียงสีดำครับ
อ่า
แล้วก็จะมีชอบเล่นของเล่นสังกะสี
เออ
นะก็จะมีแล้วก็จะมีผ้าพันคอที่ผมชอบแว่นตากางเกงยีนคือแต่ว่าทุกอย่างเนี่ยคือจะเป็นของเขาเรียกว่าเป็นของเก่า
ครับ อืม
คือเป็นคนชอบของวินเทจ
วันนี้ได้พูดคุยกันเต็มๆและเดินชมแน่นอนนะครับ
ครับ
ตอนนี้ครับขอรู้จักกับคุณกราฟ White Vanilla มากขึ้นก่อนละกันในช่วงนี้ครับ The Guest ครับ เอาละครับมาคุยกับคุณกราฟ White Vanilla นะต้องชื่อนี้แล้วตอนนี้นะฮะก่อนที่เราจะไปดูรถเก่ากันนะครับคุยกันเรื่องนี้ก่อนนะครับเรื่องเริ่มจากเรื่องของการเรียนหนังสือก่อนนะฮะ
ถูกต้องครับ อืม เรียนหนังสือ
เรียนหนังสือจบด้านสังคมสงเคราะห์มา
ถูกต้องครับดูจะไม่เข้าจากสไตล์แล้วก็งานที่ทำมากเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
คือจริงๆแล้วจริงๆผมชอบนะ
อืม
เรื่องสังคมสงเคราะห์เนี่ย
เรียนเกี่ยวกับอะไรเรื่องเนี้ย
สังคมสงเคราะห์คือจะเป็นการช่วยเหลือผู้ด้อยโอกาสทางสังคมแล้วก็มีการศึกษาเรื่องจิตวิทยามนุษย์เรื่องสังคมกับมนุษย์เรื่องการเป็นอยู่ของมนุษย์อะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับว่าแบบเนี้ยชุมชนนี้มีเหตุผลอะไรที่ทำแบบนี้แบบนี้แบบนี้
ใช่ทำให้เกิดอะไรขึ้นเด็กคนนี้ทำไมถึงมีปัญหาทำไมครอบครัวนี้ถึงมีปัญหาเราจะมีทางแก้ยังไงเราจะช่วยเหลือสังคมและชุมชนนี้ให้พัฒนากันได้ยั่งยืนยังไง
เคยลองทำจริงๆยัง
เคยหลายครั้งนะครับเพราะว่าเวลาเรียนเนี่ยเขาจะต้องไปฝึกงานสถานที่จริงตลอด
ลงที่ใช่ไหมลงพื้นที่
ลงพื้นที่จริงตลอด นะอย่างครั้งแรกผมฝึกเป็นศูนย์บุตรรับเลี้ยงบุตรบุญธรรม
ครับ
คือเวลาใครจะมา ขอเลี้ยงเด็กเป็นบุตรบุญธรรมเนี่ยก็ต้องมาขอที่เรา
คือต้องมาขอก่อนแล้วก็ต้องสืบประวัติว่าคุณเนี่ยมีศักยภาพพอที่จะเลี้ยงเด็กได้ไหม
ใช่ เราต้องดูถึงบ้านเขาเลย
ต้องไปที่บ้านเขาเลยว่า
ดู statement ดูบ้านดูความอบอุ่นที่บ้านว่ามีเพียงพอหรือเปล่าเพราะการจะส่งเด็กคนหนึ่ง
อือฮึ ไปอยู่
ไปอยู่เนี่ยคือเราต้องดูหลายอย่างว่าเขาจะหลอกเด็กไปขายหรือเปล่าหรือเอาหลอกเด็กไปทำอะไรหรือเปล่า
ก็มี ครับ
ซึ่งเราก็ต้องตรวจให้ดี
อือฮึ
แต่ครั้งที่สองที่ค่อนข้างประทับใจเพราะผมไปลงชุมชนที่ตรงโค้งรถไฟยมราชถ้าใครผ่านไปแถวนั้นเนี่ยจะเห็นชุมชนเห็นไหมตอนข้ามรางรถไฟ
อืม อ่า
จะมีชุมชนซ้ายขวาที่เยอะๆเลยอ่ะ
เยอะๆเลยนะแล้วดูแบบว่า
ติดรางรถไฟโอ้โหเป็นหลายร้อยครอบครัวครัวเรือนเลยนะข้างในก็ไปอยู่ตรงนั้นประมาณเดือนกว่า
อือฮึ ครับ อืมคือต้องไปจมอยู่ที่นั่นเลยคือต้องไปรู้ว่าชีวิตเนี่ยเขานอนแล้วเขาลำบากไหมเสียงรถไฟอะไรต่างๆคือรู้ทุกอย่างเขา
ด้วย แล้วก็รู้ในเชิงลึกด้วยไม่ใช่แค่เรื่องกายภาพคือรู้ต้องรู้ว่าแต่ละครอบครัวไหนมีปัญหายังไง
อืม แล้วปัญหามาจากอะไร
ทำไมครอบครัวนี้ถึงไม่อบอุ่นทำไมเด็กถึงไม่ยอมไปโรงเรียน
มีวิธีการแก้ไง อืม ครับแล้วมีช่วยได้จริงๆเป็นคนๆเลยไหม
คือถ้าเป็นคนในเคสของผมก็มีบ้างนะ
อืม
คืออย่างมีเด็กคนนึงครับ feel แบบหัวทองเลยนึกออกปะหัวทอง
เนี่ย
เอออย่างเงี้ย
แล้วไงอ่ะ
หัวทอง
เจาะหูปิด
ระเบิดหู
เทอมระเบิดหูด้วยนั่นอย่างเราได้เป็นคนละอย่างนะ
ใช่ใช่คนละอย่างประมาณเนี้ยอยู่ในชุมชน
มาเนี่ย แล้ว
ไม่เรียนหนังสือ
ไม่เรียนชีวิตต้องการอินดี้
แต่ผมก็เจอเขาทุกวันน่ะผมก็บิ้วทุกวันจนแบบไปเรียนมันดียังไง
อืม
นะก็พูดถึงเหตุผล
อืม
คือก็ไม่ได้พูดแบบเชิงบังคับมันก็ต้องมีจิตวิทยาในการพูดนะ
คือมันก็ต้องแบบเป็นวัยรุ่นวัยรุ่นคุยกัน
ใช่วัยรุ่นคุยกันแล้วเขาก็รู้จักตอนนั้นผมเป็นแบ็ควิทยาแล้วไงคือเขาก็รู้จักผมอยู่แล้วเขาก็ฟังฟังจนคือผมก็ไม่คิดนะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเขาจะยอมตัดผมสั้นแล้วไปสมัครเรียน
อื ม อืม
คือผมพาไปสมัครเรียนเองนะกับครูใหญ่ของโรงเรียน
นี่นะครับก็ถือว่าทำให้คุณกราฟเนี่ยได้ช่วยเหลืออย่างน้อยหนึ่งคนเริ่มต้นจากหนึ่งคนก็ยังดี
เธออย่าเพิ่งไปไหน ได้หรือเปล่า อยากมีแค่เรา
ไม่หนึ่งเรื่องนะครับคือกราฟเนี่ยเป็นคนที่ทำอะไรต้องวางแผนก่อนเป็นคนที่แบบมีการจัดการชีวิตมีการวางแผนทุกๆอย่างนะครับในชีวิตตอนนี้เนี่ยที่ผ่านมาจากการวางแผนของกราฟมีอะไรที่มันสำเร็จแล้วบ้าง
ครับ คือผมจะตั้งเป้าไง
ตั้งแต่เริ่มกี่ขวบที่เริ่มเป็นนักวางแผนมันเนี่ย
เริ่มช่วงมหาลัย ว่าก่อน30ผมจะต้องมีอะไรบ้าง
อย่างเช่น
ผมอยากมีรถวินเทจเปิดประทุนได้สักหนึ่งคัน
ก็ได้เป้าแล้ว
อยากมีเครื่องเล่นแผ่นเสียงมีเครื่องชั้นวางแผ่นเสียงมันตับตับตับเลยนะ
อืม
อยากมีคอนโดอยู่สูงๆติดรถใต้ดินหรือรถไฟฟ้าก็ได้
อย่างแผ่นเสียงนี่มีเยอะไหม
ก็ประมาณน่าจะ200-300แผ่น
โอ้โหนี่นะครับก็
แต่ว่าช่วงหลังไม่ค่อยได้ซื้อเลยครับเพราะว่าตอนช่วงหลังพออะไรก็ตามเนี่ยนะที่คนไทยฮิตเนี่ย
เลิก
แพงไม่ใช่เลิกครับมันราคามันจะแพง
แพงอ๋ อไม่ได้ถีบเลย
มันจะขึ้นมาเท่าหนึ่งอ่ะพอหมด30เนี่ยพอขึ้นอายุ31ถึง40เนี่ย
เฮ้ย
ผมอยากมีเป็น
เพน
ร้านเป็นกิจการของตัวเอง
นึกว่าเพนเฮาส์ เกี่ยวกับ
เกี่ยวกับคือที่คิดว่าจริงๆมีหลายอย่าง
อย่างเช่น ธุรกิจที่เราคิดว่าเราทำแล้ว happy อ่ะ
ร้านเฟอร์นิเจอร์เก่า
แต่คุณผู้ชมครับในความชอบของเขาเนี่ยนะครับทำให้คุณกราฟนะครับซื้อแผ่นเสียงแผ่นหนึ่ง 4-5 พัน ชีวิตประจำวันครับรถยนต์ฟิกโรจอดไว้ ใช้อะไรครับเดินจริงเหรอข้อกราฟเดินเยอะมากต่อวันเนี่ย
ก็ไม่ได้ทุกวัน
อืม
แล้วแต่วันถ้าวันไหนว่างๆผมจะเดิน
อืม
อย่างผมเคยเดินอย่างคอนโดผมอยู่แถวลาดพร้าวลาดพร้าวต้นๆนะ
อืม
เคยเดินจากลาดพร้าวไปสามย่านไปสีลมอะไรเงี้ยเรื่องธรรมดาจริงๆผมเดินจากลาดพร้าวเนี่ยไปกินข้าวที่ไปกินสเต็กสามย่านอ่ะ
ไอ้บ้า คุณบ้าเปล่ามันไกลมากนะเว้ยเพื่ออะไร
ออกกำลังกายออกกำลังกาย
เดินกับใครเดินยังไง
เดินคนเดียว
วิภา ยาวรัชดายาวก็ไกลอยู่ดี
ผลไงเดินเส้นรถไฟฟ้า
เริ่มเดินกี่โมง
เริ่มเดินประมาณแดดร่มๆอะครับ5 โมงเย็น
5 โมงถึงสามย่าน
2-3 ทุ่ม
อาหารมื้อนั้นสเต็กสามย่านจะอร่อยมาก
โอ้โหผมสั่งปกติสเต็กสามย่านปกติคนกินจานเดียวก็อิ่มใช่ไหม
ใช่
ผมสเต็กจานหนึ่งสปาเกตตี้จานหนึ่งโอ้โหอร่อยขากลับนั่งรถใต้ดินสามย่านกลับมาลาดพร้าวขึ้นคอนโดสบายใจ
อืม ลงเลยพหล จบ วันว่างของกราฟเดิน
วันว่างนะเดินสมมติผมไปเยาวราช
เดินอยู่วะ
ผมเดินจากไม่เดินไม่เดินละคือรถไฟฟ้าใต้ดินจากลาดพร้าวไปลงหัวลำโพง
หัวลำโพงเสร็จแล้วเดิน
หัวลำโพงเนี่ยก็จะเดินไปเยาวราชคือจะไม่ต่อมอเตอร์ไซค์รับจ้างต่อตุ๊กๆแบบคนอื่นนะผมก็เดินเลย
ทะลุตลาดน้อย คือถ้าวันที่ไม่รีบก็เดินได้
แล้วก็ไปนั่งกินกาแฟพักเหนื่อยที่โดสยาม
โอ้คลาสสิกมากนะฮะ
แล้วก็เดินกลับ คือเวลาผมบ้าอะไรเนี่ย
เพื่อศึกษา
ผมบ้าสุด
อย่างเช่นมีอะไรบ้างที่เราบ้าๆผ่านมา
คืออย่างเช่น ที่ผ่านมาก็บ้าของมือสองอยู่แล้วนะบ้าแผ่นเสียง ทีนี้ก็ช่วงหลังผมมาบ้าแบบสงครามโลก คือสงครามโลกนี่มีที่มาที่แบบ
ว่าเกิดขึ้นยังไงมีใครเข้าร่วมบ้าง
คือใช่แต่จริงๆแล้วคือไม่ได้บ้าสงครามโลกเพราะว่าชอบตัวสงครามนะคือมันเริ่มมาจากกางเกงยีน
ชอบแล้ว ยุคสงครามโลก
ยุคสงครามโลก คือผมไปก็ดูตอนแรกอยากได้กางเกงยีนรีวายรุ่นแบบวินเทจแต่ถ้าเป็นรุ่นเก่าสงครามโลกเนี่ยซื้อไม่ไหวเพราะที่ญี่ปุ่นแพงมากญี่ปุ่นผมไปเห็นนะล้านกว่าเยน
ไม่มีแล้วไม่มีแล้วแพงมาก
ก็ประมาณ 3-4 แสนบาท
ซึ่งแบบ
ผมก็เลยไปเจอว่าเดี๋ยวนี้รีวายมันก็ทำย้อนยุครุ่นเก่าขึ้นมา แล้วก็อยากได้รุ่นปีตัวเนี้ยก็คือปี 1944ปีสงครามโลกครั้งที่2
1944ดียังไงครับ องุ่นแพงหรืออะไรไม่เกี่ยว
เหล็กแพงคล้ายๆเหมือนรถเลย เดี๋ยวเราไปดูกันคือเหล็กก็ต้องประหยัดรีวายก็ต้องทำเป็นกระดุมโดนัทได้ที่ปักก็ใช้เป็นเขียนแทน
ปีนั้น คือในยุคที่เป็นเดนิมเนี่ยก็จะเริ่มตอกหมุดเพื่อแบบคนเหมืองห้ามมันหลุดใช่ไหม
อะไรอย่างเงี้ย ใช่ อันนี้ก็เริ่มเอาหมุดออกแล้ว
เอาหมุดออกเพราะว่าประหยัด
ประหยัดไล่โลโก้ด้านหลังจากที่เป็นปัก
มี history เป็นหนังปัก
ก็ใช้เป็นเขียนแทนกระดุมก็เป็นกระดุมโดนัทมีรูตรงกลางเพราะต้องเอาเหล็กไปทำลูกกระสุนปืน
อ๋อ
คือมันมีประวัติอะไรอย่างเงี้ยไง
ก็คือมี history การใส่มาซึ่งแต่ว่าผ้านี่ก็เป็นผ้าที่ทำ
ใช่
reproduct คือได้
คือเอาเครื่องจักรยุคนั้นน่ะมาทอใหม่ นะก็ทำที่โรงงานที่อเมริกาเหมือนกันเลย
ครับ
ผมก็ไปได้มาแล้วผมก็ศึกษาเรื่องพอ เป็นรุ่นสงครามโลกใช่ไหมทีนี้ผมก็เริ่มไปศึกษาเรื่องสงครามโลกแล้ว
ว่าแบบเฮ้ยมันเกิดมีอะไรขึ้นบ้างในยุคนั้น
มันเกิดอะไรยังไงแล้วผมชอบแฟชั่นชุดยุคนั้นไงทีนี้แล้วโดยเฉพาะแฟชั่นของทหารเรือ USN ไงนี่ผมก็ไปตามหาแล้ว
ขำม้านะ
มีเสื้อเชิ้ตทหารเรือยุคนั้นหมวกทหารเรือแบบไหนแบบไหนผมก็ไปมีนะแล้วก็ล่าสุดผมไปได้แว่นเป็นสงครามโลกที่หนึ่งนั่นคือเวลาผมบ้าผมก็นั่งดูวิกิพีเดีย
ไปสุด เพื่อหา
นั่งตามหาเว็บบอร์ดที่เขาคุยกันนะว่าแต่ละอย่างเป็นยังไงนะว่าเดี๋ยวนี้อินเทอร์เน็ตมันศึกษาง่ายนี่
ใช่ดีขึ้นเยอะ
ผมก็ศึกษาลึกลึกลึกจนเวลาผมบ้าอะไรผมก็เอาทางนั้นน่ะให้เต็มที่
สุดไป ครับผมก็เลยกลายเป็นรีวายตัวนี้
ถูกต้องครับ
1944แต่ว่าถ้าเกิดอยากหาเพื่อนให้มัน
1944
นี่ที่นี่มีเพียบเลย
เพียบเลย
รถที่นี่เป็นยุคหลังสงครามโลกแล้วก็ยุคบางทีเป็นยุคสงครามโลกด้วยนะฮะเดี๋ยวเบรกหน้าครับพากราฟไปเดินดู รถต่างๆที่จะมาเป็นเพื่อนกับเกงยีนรีวายตัวนี้ครับตอนนี้มีแฟนไหมครับ
ตอนนี้ครับผมก็ถ้าตอบแบบเท่ๆก็มีคุยกันอยู่
อย่าบอกนะว่าคือเด็กจากชุมชนรถไฟคนนั้นที่ย้อมหัวทองไม่ตัดผมทรงนักเรียน
ฉันคงไม่อาจทำให้เธอเปลี่ยนใจ ฉันคงไม่อาจทำให้เธอกลับมารักฉัน